สำหรับพื้นผนังปูนเก่านะครับ ถ้าใครจะทาสีใหม่นี่จำเป็นต้องเอาสีเก่าออกนะครับ ไม่งั้นมันก็เหมือนมีคุณภาพเท่าสีเก่าแล้วเวลาเราทาทับไปนะ มันติดบ้างไม่ติดบ้างอ่ะ มันก็ไม่ค่อยทนใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องเอาสีพื้นออกก่อนนะครับ สีตัวเก่าที่ที่ที่มันเก่าเนี่ย บางคนก็จะใช้หินเจียเจียเลยครับ บางคนก็ใช้กระดาษทราย ใช้เกลียงเซาะอะนะ แต่ว่าผมใช้ปืนฉีดน้ำเนี่ยครับยิงเลย อย่างนี้เลยครับ อ่าใช้เวลาอยู่นะครับ ไม่ได้ง่ายนะ ก็ใช้เวลาอยู่แต่ว่าก็ออกออกดีอยู่ เอาเท่าที่เอาออกได้นั่นแหละครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น อ่าผนังของกำแพงเฉยๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ถ้าเป็นพื้นบ้านพื้นอะไรเนี่ยต้องเอาออกให้หมดนะครับ ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าเป็นผนังบ้านนะนะ หลังจากที่เราเอาสีออกแล้วเราจะต้องทารองพื้นปูนเก่านะครับ มันจะมีสีเฉพาะของมันอยู่ให้ทารองพื้นปูนเก่า เสร็จแล้วค่อยมาทาสีหลักนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ